สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของน้ำหนักของสตรีตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งทุกท่านก็คงทราบแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยเราให้ความสำคัญกับน้ำหนักของสตรีตั้งครรภ์นะคะ ซึ่งน้ำหนักเนี่ยเราจะดูตั้งแต่ก่อนที่คนไข้เนี่ยก่อนที่สตรีตั้งครรภ์จะตั้งครรภ์เนี่ยว่าน้ำหนักว่า บี เอ็ม ไอ คนไข้เท่าไหร่นะคะ ถ้า บี เอ็ม ไอ เนี่ยมันจะแบ่งเป็น สี่ เกณฑ์ด้วยกันก็คือ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า ถือว่าต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ บี เอ็ม ไอ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ถือว่าปกติ บี เอ็ม ไอ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า ถือว่าเกินเกณฑ์ แล้วก็ บี เอ็ม ไอ มากกว่า สามสิบ ถือว่าอ้วนนะคะ ซึ่ง บี เอ็ม ไอ มีความสำคัญยังไง บี เอ็ม ไอ มีความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์กับการเพิ่มขึ้นของน้ำหนัก สตรีตั้งครรภ์ทุกรายไม่ใช่ว่าจะเพิ่มน้ำหนักได้เท่ากัน ถ้าสตรีตั้งครรภ์ผอมก็สามารถเพิ่มน้ำหนักได้มากกว่าสตรีตั้งครรภ์ที่ตัวโตนะคะ แต่ในเราก็จะแบ่งเป็นไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สองและสาม ไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยทุกสตรีตั้งครรภ์เนี่ยน้ำหนักเพิ่มขึ้นได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะคะ แต่ว่าไม่ควรเกิน สอง กิโลใน สิบสอง สัปดาห์แรก แล้วก็ลดได้ แต่ลดไม่ควรเกิน สอง กิโลใน สิบสอง สัปดาห์แรกเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าลดมากเนี่ยอาจจะเกิดมาจากคนไข้เนี่ยมีภาวะอาเจียนไม่สงบ หรือว่าทุพโภชนาการ หรือว่าแอนีเมียนะคะ ซึ่งก็ต้องหาสาเหตุต่อไปว่าคนไข้เนี่ยน้ำหนักลดมากเพราะอะไร ส่วนในไตรมาสที่สอง ถึงไตรมาสที่สาม น้ำหนักต้องเพิ่มและ แล้วควรจะเพิ่มยังไงนะคะ ก็คือถ้าคนไข้ที่ บี เอ็ม ไอ น้อยกว่า สิบแปดจุดห้า เนี่ย สามารถเพิ่มได้ สิบสองจุดห้า ถึง สิบแปด กิโลเลยทีเดียว ตกแล้วสัปดาห์ละประมาณ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม ถ้าคนไข้ บี เอ็ม ไอ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสี่จุดเก้า ตั้งแต่ก่อนท้องเนาะ บี เอ็ม เอ่อ น้ำหนักที่ควรเพิ่มขึ้นก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า ถึง สิบหก กิโลกรัมนะคะ อาทิตย์ละประมาณ ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัม ถ้าคนไข้ บี เอ็ม ไอ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้าจุดเก้า ก่อนท้อง น้ำหนักที่ควรเพิ่มขึ้นก็คือ เจ็ด ถึง สิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม และถ้าคนไข้ เอ่อ บี เอ็ม ไอ เยอะนะคะ ตั้งแต่ก่อนท้อง น้ำหนักที่ควรเพิ่มอยู่ที่ ห้าถึงเก้า กิโลกรัมนะคะ ดังนั้นเนี่ยการควบคุม เอ่อ น้ำหนักของคนไข้นะคะ ให้แต่ละสัปดาห์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะ ทั้งสตรีตั้งครรภ์เองต้องดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็นักศึกษาพยาบาลก็ต้องมีความรู้เรื่องนี้นะคะ เพราะถ้าตั้ง เอ่อ สตรีน้ำหนักตัวเยอะก็จะส่งผลกับทารกที่คลอดมานะคะ ขอบคุณค่ะ